สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำการเอาฟอนต์ภาษาไทยสวยๆนะครับ มาใส่ในเว็บ WordPress ของเรานะครับ ซึ่งลองดูนะครับว่าเราออกแบบเว็บมาสวยๆนะครับ พอใส่คำที่เป็นภาษาไทยเข้าไปเนี่ย ความสวยงามของเว็บไซต์เราก็จะดูลดลงครับ ทีนี้ไปดูขั้นตอนการเอาฟอนต์สวยๆมาใส่ในเว็บไซต์เรานะครับ ว่ามีขั้นตอนยังไง ไปดูกันเลยครับ ก่อนอื่นนะครับ เราก็ต้องไปหาฟอนต์ที่เหมาะสมกับเว็บเรานะครับ ไปหาได้ที่ไหนครับ นี่เลยครับ font dot google dot com นะครับ เป็นฟอนต์ไทยที่ Google หามาให้เรานะครับ เป็นแบบฟรีๆนะครับ แล้วเลือก language เป็นภาษาไทยนะครับ ตรงนี้ก็จะมีภาษาไทยฟอนต์นะครับ ให้เราเลือกเยอะมากเลยนะครับ เราก็หาเลือกที่เราชอบนะครับ เลือกสักอันหนึ่ง อันนี้ผมเลือก prompt นะครับ โอเค พอได้ prompt เสร็จ เราก็ดูตัวอย่างของฟอนต์นะครับ และคำต่างๆ ในหนึ่งฟอนต์นะครับ ก็จะมีสไตล์ที่ย่อยเข้าไปอีกนะครับ เช่นตัวหนาตัวเอียงนะครับ โอเค เราเลือกระดับกลางๆ ก็แล้วกันนะครับ สมมุติว่าเลือกตัวนี้นะครับ แล้วคลิกที่ปุ่ม select this style นะครับ เพื่อที่จะ add เข้าไปในระบบ เพื่อทำการ import ครับ ด้านขวาจะเป็นรายละเอียดของฟอนต์ที่เราทำการ add เข้าไปนะครับ มาดูโค้ดด้านล่างนะครับ ส่วนนี้เราจะใช้การ import code นะครับ ก็จะเป็นการ import ในลักษณะของ style sheet นะครับ ส่วน tag style ข้างบนเราไม่ต้อง copy ไปนะครับ เรา copy แค่ส่วนของ import ครับ copy เลยครับ กลับไปที่หน้า WordPress Admin นะครับ เข้าที่เมนู Experience นะครับ แล้วก็ Customize เลือก Add ซี เอส เอส นะครับ ตรงนี้ก็จะมีโค้ด ซี เอส เอส อยู่บ้างนะครับ เราก็เอา import โค้ดเมื่อกี้นะครับ มาใส่ไว้ข้างบนเลยครับ และการใช้งานฟอนต์นี้เข้ากับส่วนต่างๆ ที่เราจะ add เข้าไปนะครับ เราก็ใช้รูปแบบของ Style Sheet นะครับ แล้วก็ add ตัว Font Family ตามตัวอย่างโค้ดนี้เลยครับ ที่นี่ของผมเนี่ยก็จะเอาฟอนต์เนี่ยนะครับ add เข้าไปในส่วนของเมนูบาร์ด้านบนนะครับ ลองมาดูกันว่าทำยังไง ก่อนอื่นกลับไปที่หน้าเว็บก่อนนะครับ ต้องดูว่าตรงเมนูบาร์ตำแหน่งนี้เนี่ยใช้ class Style Sheet อะไรนะครับ คลิกขวา Inspect นะครับ แล้วก็มาเลือกดูนะครับ ส่วนนี้อาจจะต้องใช้ความรู้ทางด้าน Style Sheet สักนิดนึงนะครับ โอเค น่าจะเป็นตัวนี้แหละครับ ก็ Copy ไว้นะครับ แล้วกลับไปที่ WordPress Admin นะครับ หน้าเดิม ก็ใส่ชื่อนั้นนะครับ ชื่อที่เรา Copy มาวงเล็บเปิดปิดนะครับ แล้วก็ใส่ Font Family นะครับ ตามตัวอย่างโค้ดเลยครับ Copy ไว้เลย แล้วก็ไปวางในตำแหน่งนั้นนะครับ สังเกตว่าตัวหน้าเว็บฟอนต์ก็เปลี่ยนแล้วครับ สวยงามไหมครับ สวยงามขึ้นนะครับ หลังจากนั้นนะครับเรามาดูในตำแหน่งอื่นดูบ้างนะครับ ส่วนนี้นะครับเราต้องการ เปลี่ยนฟอนต์เหมือนกัน แต่ว่ามันอยู่ใน Gutenberg Block Management นะครับ ทีนี้ผมก็เลยคิดว่าเราตั้งเป็นคลาสใหม่ขึ้นมาหนึ่งคลาสดีกว่านะครับ พิมพ์จุดนะครับ แล้วก็พิมพ์ my font นะครับวงเล็บเปิดปิด นะครับ แล้วก็ใส่ font family นะครับ ตามโค้ดตัวอย่างครับ แบบนี้เราก็จะใช้อ้างอิงในส่วนต่างๆได้เลยครับ ใช้คลาสนี้นะครับ ใส่ important ไปด้วยนะครับ เพื่อที่จะบังคับให้มันทำงานครับ พอเซฟเสร็จนะครับ ก็กลับไปที่หน้าเพจของเรานะครับ หน้าแรก ทีนี้วิธีใช้เนี่ย เราได้คลาส style sheet มาแล้วนะครับ สร้างไว้เรียบร้อยแล้ว เราก็มา add ตรงนี้ได้เลยครับ พิมพ์ my font นะครับ ชื่อเดียวกับที่เราตั้งครับ แล้วก็ส่วนไหนที่ต้องใช้ฟอนต์นั้นนะครับ เราก็ add font เข้าไปครับ add class เข้าไปครับ my font แล้วก็ save กลับไปดูหน้าเว็บแล้วนะครับ แล้ว refresh ดู เห็นไหมครับ ฟอนต์เปลี่ยนแล้วครับ สวยงามมากขึ้นนะครับ เว็บเราก็ดูอินเตอร์มากขึ้นครับ ดูดีขึ้นเยอะเลยครับ ทีนี้เราอยากเปลี่ยนฟอนต์นะครับ ก็สามารถทำได้ ยกตัวอย่าง ผมกลับไปหาฟอนต์ใหม่ดูนะครับ อืม เอาฟอนต์อันนี้แล้วกันครับ ไอติม นะครับ แล้วก็ ทำเหมือนเดิมเลยครับ select import นะครับ copy import code ไป เปลี่ยนตำแหน่ง import เดิมนะครับ เปลี่ยนนะครับ วางอันใหม่ทับไปเลยครับ วางเสร็จชื่อที่ใช้อ้างอิงนะครับ ในคลาสก็เป็นชื่อใหม่นะครับ ก็เปลี่ยนชื่อ เปลี่ยนชื่อนะครับ สองจุด เพียงเท่านี้นะครับ ฟอนต์ก็เปลี่ยนเรียบร้อย ก็สวยงาม แล้วก็สามารถใช้งานได้นะครับ สามารถเลือกฟอนต์ได้ตามสบายนะครับใน font dot google dot com ครับ จริงๆแล้วมันมีปลั๊กอินด้วยนะครับ ในการช่วยในการ add font อันนี้ผมลบอันเก่าออกก่อนนะครับ กลับไป add plugin นะครับ ปลั๊กอินนี้เป็น ปลั๊กอินที่ชื่อว่า seed fonts นะครับ seed fonts เป็นปลั๊กอินของคนไทยนะครับ ก็เป็นของบริษัท Seed Web นะครับ บริษัทเดียวกัน เป็นฟรีปลั๊กอินนะครับพิมพ์ seed fonts แล้วก็ install แล้วก็ active เลยครับ พอเสร็จครับก็เข้ามา Setting ที่ Appearance Font นะครับ วิธีใช้งานก็แค่คลิกนะครับ Enable มันนะครับ Enable และในปลั๊กอินนะครับ ก็จะมีให้เราเลือกใช้ฟอนต์ด้วยครับ ว่าอยากใช้ฟอนต์อะไรนะครับ มีให้เลือก มีฟอนต์ไทยให้เลือกประมาณหนึ่งเลยครับนะครับ พอเสร็จแล้วก็เซฟนะครับ ลองกลับไปดูหน้าเว็บนะครับ อืม เห็นไหมครับ ส่วนของเมนูเปลี่ยนเลยครับ เราไม่ต้อง config อะไรมากนะครับ ง่ายมาก แต่ส่วนคอนเทนต์นะครับ เนื้อหาต่างๆเนี่ยมันไม่ได้เปลี่ยนให้ โอเค เรามา add add card เข้าไปนะครับ ก็ใช้วิธี add card อย่างเงี้ยครับ ก็ชื่อ my font นะครับ ชื่อเดิมเลย ใส่จุดไปด้วยนะครับ จุดข้างหน้าแล้วก็ my font นะครับ จุด my font ครับ ลองเซฟดูครับ refresh โอ้ยังไม่ทำงานอีกนะครับ ก็กลับไปเดี๋ยวคลิกที่ important ด้วยครับ เซฟอีกครั้ง อ่าทำงานแล้วเห็นไหมครับ ฟอนต์ทำงานแล้วสวยงามเลยครับ การใช้ปลั๊กอินก็ง่ายนะครับอ่าง่ายไปอีกแบบหนึ่ง ส่วนอีกแท็บหนึ่งนะครับ เป็นแท็บที่เอาไว้ควบคุมส่วนของ body ของเว็บนะครับ body หมายถึงว่าส่วนต่างๆที่อยู่ภายในเว็บเลยทั้งหมดเลยนะครับ ลองคลิกดูครับ important ด้วยครับ แล้วลอง refresh ดูหน้าเว็บครับ สังเกตตรงโลโก้นะครับ my cleaning เห็นไหมครับ ทุกส่วนนะครับเปลี่ยนหมดนะครับ ส่วนที่ไม่ได้กำหนดคลาสอะไรก็เปลี่ยนทั้งหน้าเลย อันนี้เรียกว่าใช้ body นะครับ body ซี เอส เอส ของ body ครับ และก็เปลี่ยนฟอนต์ได้ง่ายๆเลยครับ คลิกเปลี่ยนได้เลย ในฟอนต์เนี่ยมันมีฟอนต์ประมาณหนึ่งครับ เราอยากใช้ฟอนต์ที่อยู่ใน Google Font ได้ไหมนะครับ ติ๊กถูกตรงนั้นนะครับ แล้วเราก็มาเลือกฟอนต์ เช่นเราอยากจะใช้ฟอนต์ไอติมเนี่ยเหมือนกัน แต่ใน seed fonts ไม่มีให้เราเลือกนะครับ แล้วก็ติ๊กถูกที่ Google Font นะครับ แล้วก็มาใส่คำว่าไอติมลงไปนะครับ เซฟนะครับ เพียงเท่านี้นะครับ เห็นไหมครับ Google Font ที่ชื่อว่าไอติมก็หยิบเอามาใช้กับเว็บเราได้แล้วครับ เวลาไม่ใช้ก็เปลี่ยนได้เลยครับ คลิกออกแล้วก็เปลี่ยนฟอนต์ได้เลย สะดวกมากๆเลยครับ เว็บเราก็ดูอินเตอร์มากขึ้นนะครับ สวยงามครับ โอเคครับ ก็เลือกใช้ได้ตามความสะดวกเลยนะครับ จะ add เองหรือว่าจะใช้ plugin นะครับ โอเคครับ สุดท้ายนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง I get WordPress ให้ด้วยนะครับ หรือท่านใดอยากสนับสนุนช่องนี้นะครับ ไปซื้อสติกเกอร์ไลน์โปรแกรมเมอร์ครับกราฟได้นะครับ ผมเป็นคน create เองครับ ลิงก์สำหรับซื้อสติกเกอร์อยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ